เออแย่จัง
มันอยู่ในไซต์หมดเลย
อ๋อขอบคุณครับ เออ thanks
โอ้วัดผมผมว่าผมก็เล่นเยอะนะแต่ว่าผมก็ยังโง่อยู่ดี <laughs> ไม่รู้ต้องยืนยังไงเหมือนเดิม
โอ้ย โอ้ย
ต้องใช้ขามิว
อ๋อ
อ๋อพี่เอาคืนผมเหรอจากควินซี่อ่ะ
ควินซี่
<laughs>
บอกควินซี่อ่ะ
เฮียตรงกูเต็มเลย อยู่หลังไซต์เลยอะไกลๆเลย
อืม
อ่าโดนเอาคืนจากพวกควินซี่
เฮียโอ้จอโดน
เออ
หมัดโดนเหนืออืมตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ เออ
กูเพิ่งไปมากูโดนสามตัวหลังมึงเข้ากันอะ
มึงไปดิ
<laughs> ได้ได้ได้ มีพ็อกเก็ตเอข้างบนอ่ะ โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ อ้าว โอ้ยเฮียกูไปแฟงละอาดิโอส แรมจะมีเตียนะ อีกนิดนึง
โอ้ยระวังชุบ
จบแล้ว
ชุบแล้วโอเค
ดูขึ้นหาโซเจอร์
เออ
รอฮิวมันหมดอะ
เฮ้ยกูโดนยิงอือหืออือหือ
โซเจอร์ตายอุ้ยเฮีย
โอเค มันก็ต้องเปลี่ยน
ใจหมด ไปแล้วนี่ ไหนเอาวะ
ดึงโซเจอร์ลงมาได้ป่ะปาปาไปเถอะโดนไม่โดนแต่พยายามเอาลงมา
โอ้โหแม็กคีลงมาแทนเลย อืมยังไงเด เอามึงละ ระวังไม่มีล้าง
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
โห
สู้ได้สู้ได้
เออ ของแท้พี่เจไม่ของแท้เลยวะ
เอ้ย น้องอยู่ดีก็เอา NANO ยัดปาก
ครับมึงไปได้แล้วไอเจ
จริง
เออวันนี้ครับ guys they know out
ทำฮุก ย้อนไม่ย้อนเล่นแถวนี้ก่อนนะไม่ประตูยังไม่เปิดอืม
คำ ลุ้น ขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องไปเคลียร์ข้างบนเอ้ยช่างมันเดี๋ยวเดี๋ยวกูดันรถไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน
เอาแล้วบอกยืนรอเปียกแล้วเนี่ย
ไปเอาโซเจอร์ไอ้ตรงเนี้ยไม่เอาไปเอาโซเจอร์ตรงนู้นอะไปไล่ลงมา
อันแน่ ยิงเช็คเลยนะครับ
เดี๋ยวมันก็ลงมาเองอ่ะเออเดี๋ยวแรมมันก็ลงมาเอง
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วลงมา
สวยจอด
ได้ปะได้ปะได้ปะโอ้โหมันล้างหมดเลยโจ
โอ้ย ขาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ไอ้สัส
อืม
ฮือ
หล่อลิงเลยก็หล่อหล่อเรือ
มาขี่เหรอ เราเจอไล่มันปวดมันลงมาแล้วมันค่อยทำอย่างอื่น
มันไม่ลงมาเลยมันดื้อจัดเลยอะ
ทีมึงไปดิเดี๋ยวกูจะคลิกขวาแต่มัน
หนึ่งสอง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้เหี้ยให้ไปรอก่อน
ตายแล้ว โอ้เจ้าตาย <laughs> โอ้โอ้ติ๊กกี้
ตายตายแล้ว
อ่ะกูรอมันข้างบนนี่แหละมันขึ้นมาก็กูไล่มันเรื่อยๆกูกลัวหลังให้ไอ้หมอ
อืมรอ
อุ๊ย มันลงมาแล้วนะ
เออ
ออกมันออกมันออกข้างออกข้างระวังอันติ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวระวังหลัง โอ้ยเหี้ย หายากใจเย็น
เอา สู้เลยจอร์จแทงแทง
หนึ่งหนึ่ง
ไล่เลยไล่เลยมึงไล่เลยพีข้างบนนู้นขึ้นข้างบนนู้น
มึงขึ้นมา
หนึ่งไม่มีไม่มีไม่มี
ต้องขึ้นมึงต้องขึ้นจอร์จไล่ลงมา
ลงแล้ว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 
โอเค
นะครับ เออ เดี๋ยวละ
สวย
มาสิมาสิมาสิ
เอาได้แทง
อุ้ย
ถอยถอยถอยจอร์จถอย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 
มันข่าวแล้วข่าว เดี๋ยวหลัง ได้ปะได้ปะ สวย อ๋อเดี๋ยวอ๋อ
เออ <laughs> I got you in my eye เลยเนี่ยอันเนี้ย
อุ้ย เฮ้ยเหี้ย โอ้โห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 ตาติดชิบหายแล้วว้า อุ้ยสวยจัดนะฮะหนึ่ง ข้างล่างนะครับ อุ้ย
มันฟาราไม่เป็นไรเดี๋ยวยิง
เหี้ยซับเราแต่คนแบบปีศาจร้าย
วิสัทไรส์
ข้างในอยู่เนี่ย เฮ้ยวนกูเป็นหนังแขกเลยมั้ง
โอ้โหโดน ไรฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไรฮะ
Get it Get it ไรฮาร์ด
ไรฮะ
No Ray hurt
โอเค
Oh oh I'm dead Sorry sir I'm dead ถ้าอาจารย์ตีบอกเดี๋ยวกูอันตีให้ก่อนเอ้ยแต่มันไม่มีข่าวแล้วมันก็นั่นแหละที่ No more white sticky stuff วีกูชี่ระโบแต่มันมีแฮมเมอร์ดาววิ่งไพลอนอยู่ใครไปบอกเดี๋ยวแหละได้ขวาขวาขวาโอ้ยเกือบตาย
เลเซอร์ ไม่ถึง
ห้าวิ
อะไรหมดแล้วจบแล้ว
เออ
เออฮันโซฮันโซ
โซฮานดิ
โอ้โห
เขาอาจจะแบบ เฮ้ยซ้อมมาเยอะแล้วคนแม่งซ้อมเยอะแม่งก็โหดนะ
เหมือนใครอ่ะ
เหมือนพี่แมงโก้ไง
อ๋อไม่ใช่เหมือนคนนี้นะไม่ใช่เหมือนคนนี้นะ
เออ อืมของกูเน้นอืม
นี่ นี่ซ้อมเยอะซ้อมกับบอทอื้อหือเหมือนบอทเลย
อืม อืม เหมือนบอดเลย
ยังไงยังไง
อืม
ยังไง
จริง
อืม
ยังไง
อืม
ตายตายเลย
อืมซ้อมเยอะอืมบอกมันเลือดน้อยๆดิ
โอเค Stay behind
โอ้โหพี่มีตัวฮิวด้วยอืมอืมอืมฮิวเฮียเลยเหรอ
ซ้ายซ้าย got heal too man Don't you worry about it sir Where at Jay where at
เบส
The ping ฮะ Oh Diggy two thought you play uh
น้องพี
oh yeah
น้องพี
I'm healing sir you shut up okay
เอ้ย น้องพี
Dingy two thought you play Widow and he picked Sombra
Yes sir.
But I think ahead I pick Kiriko first
Yeah, think ahead. Wow, how so smart of you, man.
Yeah yeah I'm outsmart him man I'm read him like a book oh help
No.
Okay now he play Genji Jay what the fuck you doing
Nothing.
You go and end
Woohoo, woohoo, woohoo.
Soon.
I guess.
So I don't need to be better?
Yeah, just B J.
See that? I'm J now. Oh, now he picked soldier just for you, sir. All's mad. All's mad. All's mad. I think I kissing him myself.
เออโดดโดดหมดละค่ะ
Okay, okay, got it, sir. I wanna kill that dinky tooth guy, man, but he just, you know, run away. The fuck? เอ่อ Ram gonna ulti soon. Okay, Ram not gonna ulti soon. Ram dead. Ram just dead. Okay, Ram left. Ram said dinky tooth. So bad. He fed, yeah, he fed, he fed. Go, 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 go.
Yeah, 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 yeah.
Oh, all left. Don't you lose to him, man. Don't you dare. Kill him. Come on. Hey.
Yeah. Of course, man.
Yeah, of course, man.
Of course, man. two v one, how we gonna lose? Bitch.
Yeah, man. How you gonna lose, huh? What are you gonna do, kill us?
Yeah, of course.
Don't think so. Spike kill, just spike. Spike kill, spike kill, spike. Whoa, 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 whoa. No trust in you.
I'm here, I'm here, I'm here, I'm here. Oh shit.
Uh, he just... I think that's how we lose two v one. What the fuck, man? But they're still winning. Uh, you just out.
Goodbye จ้า
Why?
Come on, Josh. You leave us again, huh?
Uh,
Hey, hey.
yes, sir.
What do the fuck is do? Diggy two, Jay, Diggy two.
Yeah, fuck your dinky tooth.
I think we should go, sir.
I need healing. But kidding.
Ouch! I'm dead. No more kidding, no more bullshit. I'm just straight up dead.
Oh shit.
Come on, Jay, stay on your game, okay? Oh.
Wow.
Ram never ulti. He still with the fight.
Maybe he never have.
Uh, I think he does. He win four fights.
Yes, sir.
Forget that big tool, man. Put them in the cloud. Whoa, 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 whoa. More personal again.
Haha.
What is he doing?
I know what the fuck you're doing.
Hey yo, hey yo. Malawan. Milano Fade, Jay. You want heal? Nice. Are we gonna counter ulti or gonna let them? Hey yo, hey yo, hey yo, behind.
Hey yo, hey yo.
Let me over here.
Enemy over here.
Over, over here. Come on, we missed the ulti, man. Oh my god. Why the Sigma got out, man?
No?
Isn't a little bit trolling? Huh? Uh, Jay, I hear voices in the wall.
Oh, oh, oh.
I hear voices, Jay.
Oh, yeah, you hear voices.
เอ่อ
Yeah, yeah, yeah,
จี จี Soldier
yeah. Oh, this toxic guy.
จีเจ็ดหกดีกว่าเจ็ดหก
You toxic, I don't talk to you now. You, you.
Call it toxic. What do you think I am, man?
I'm black toxic?
Uh,
Oh, oh, what?
oh, oh.
Uh oh.
Bye, chat.
Yeah. Look at that guy.